ไม่อยากได้กอดผมเลย อะไรนะ อ๋อน้องพี่คนนั้นบอกน้องเอาหมอนเดี๋ยวกอดมาเอาเองอย่างนี้เหรอ โอเค ขอบยินดีด้วยนะครับผมคุณปอนขอเสียงปรบมือให้คุณปอนด้วยครับ ขอกอดทีนึงนะ ตัวหอมอยู่นะครับเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอดื่มน้ำสักครู่ อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยจะกินน้ำแล้ว โอเค มาต่อกันนะครับรางวัลที่สองถามว่า ผมมีชื่อจริงว่าอะไรครับผมใครรู้แล้วเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม ไม่มีใครรู้ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไม่ต้องขึ้นก็ได้มาตรงนี้ด้านหน้าคนแรกได้เลยครับผม อาจจะ นี่คุณปอนครับโทษทีนะ